สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
เอามาลอง
มานะคะ ตามป้าอรมา
กลับแล้ว <laughs> บอ
บอจ้า ป้าอรไม่ได้กลับค่ะ ฮะ จ้า เนี่ยกำลังจะไปส่งลุงเพชรนะคะ ป้าอรกำลังจะไปส่งลุงเพชรขึ้นรถค่ะ มาค่ะ ไหนอ่ะกุญแจไว้ตรงไหนอ่ะ
เอาเถอะเอา
นี่นะคะกุญแจบ้าน
คือมือเทละบัด
กุญแจบ้าน ไปส่งลุงเพชร โอ้ยเขามืดแท้
บ่เปิดกล้องไฟ
ไหนอ่ะกล้องอยู่ตรง
เอาโทรศัพท์พ่อบ่
โอ้ลุงเพชรลืมกล้องไปเดินไปเอา
มา เอากุญแจมา
ลุงเพชรลืมโทรศัพท์ค่ะลืมกล้องค่ะต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
อย่าลืมโทรศัพท์ครับพี่น้อง้
โอ ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ของแท้เลย
ลืมอะไรไม่ลืมนะคะลืมโทรศัพท์นะคะ
ถูกนะ เป็นของหักจริงเนาะ
เนี่ยนะคะกระเป๋าลุงเพชรเตรียมลงกทมแล้วนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะเนี่ยนะคะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า <laughs> นี่นะคะ
เอา
กลับจริงๆวันนี้นะคะถึงวันต้องกลับเนาะค่ะเนาะ
มาทำงานครับ
ค่ะ นี่นะคะ ก็จะไปไปมาๆอย่างนี้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นะคะ
แค่ว่าลืมยังเหรอเด้อบ่าพี่น้องเอ้ย
เอาคิดดีๆลุงเพชรคิดดีๆ
ผมมีลืมยังว่า
คิดดีๆก่อนที่จะไปทำอะไรหรือว่าจะเดินทางนะลุงเพชรคิดดีๆ
เป็นแต่ดอก ไม่ลืมไม่ลืมแล้วไปแล้ว
นี่ค่ะ ลุงเพชร ป้าออนก็ จะไปส่งลุงเพชรขึ้นรถก่อน ไปรถน้องนะคะโอ้ยฐานเนี่ย โอ้โถ เนาะ ขาแพงเลยค่ะขาแพงเลยค่ะ ใส่เกือบพิษข่างค่ะขาก็เลยแพง นี่นะคะป้าออนกำลังจะไปส่งลุงเพชรนะคะนี่นะคะ ลุงเพชรเดินนำหน้านะคะ เวลาขนาดนี้เท่าไหร่แล้วลุงเพชร
ยังไม่รู้เลย
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นี่นะคะ แบบว่าก็อย่างนี้แหละค่ะเรามีรถส่วนตัวก็จะไปอย่างนี้นะคะ จะไปเวลาไหนก็ได้นะคะสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ มานะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ไปส่งลุงเพชรขึ้นรถค่ะ ลุงเพชรพร้อมที่จะเดินทางกลับกทมแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้าออนก็เดินมาส่งถึงบ้านอาแล้วนะคะ บ้านอาแล้ว
ได้อยู่ในเฮีย ค่อยมาตั้งแต่นอนเลย
นี่นะคะบ้านอา นี่นะคะ เจ้าของบ้านบ้านอา น้องสาวลุงเพชรนะคะ นี่ก็จะลูกชายคนเล็กค่ะ
นี่แหละ
ถ่ายแล้วนะแล้วก็อยากมันว่า
ต้องถอดเคสออกมา
ไปไหว้ดูเบอร์เหรอ
ถอดข้างเดียว
ไปน้ำเดียวกันหมดไป
เออ
เบอร์ไปเบอร์กับไปน้ำเบอร์
มา อ๋อ
ไปดูเบอร์
เนี่ยก็จะเป็นหลานนะคะ หลาน กลับกันกี่คนวันนี้ กลับกันกี่คนครับ
ห้าคนครับ5-6 คนครับ
5-6 คนครับ นี่นะคะ โซเฟอร์
พูดเข้ามาไม่เกี่ยวเพื่อน เปลี่ยนไป
<laughs>
เอาให้พ่อค่ะบอ
เนี่ยนะคะกลับรถคันนี้นะคะกลับรถคันนี้นะคะ
ตาเหี่ยวพญาโยง
ตาเหี่ยว
นั่นก็จะเป็นพ่อนะคะพ่อ
มองเห็นเหมือนตาพญาเหี่ยว
แต่ว่าต้อง
กลางวันมาก็ขึ้นอืดนอน
ค่ะ กลับด้วยกันนะคะ พ่อ แล้วก็ลุงเพชรแล้วก็
กาแฟต้องมาแล้ว
หลานด้วยนะคะ หลานที่เป็นครูนะคะ
มาซื้อ
อ๋อนั้นมา
ลองเล่นดูอะไรนะ
ไปแล้วก็เราไหว้อยู่เนอไม่ได้มา
ของบอกแกว่ายข้างในได้ปะ
ไปแล้วแม่เฮ้ย
ไม่ทันข้างในนะ
เขาอยู่เนอได้จ้างให้ค่อยเหรอ
อ๋อลุงเพชรจะ อ๋อลุงเพชรเป็นลาพ่อนะคะเป็นลาพ่อค่ะ ตามป้าออนมาเลยนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ตามลุงเพชรมาเลยค่ะ ตามป้าออนมาเลยนะคะ ลุงเพชรจะเข้ามาลาพ่อนะคะ ลาพ่อปู่เนาะค่ะเนาะ ลาพ่อปู่กับกทม ไปทำงานหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะคะ นี่นะคะ ครอบครัวป้าออนก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ โอ้มืดจังเลยค่ะ นี่นะคะ มาค่ะมาค่ะ เข้าในตัวบ้านเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลุงเพชรลาพ่อกับแม่นะคะ ปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ จะกลับกทมค่ะ
เจริญเจริญค่ะพ่อ
จะกลับกทมนะคะ กลับไปทำงานค่ะ
ดีๆแล้วบาด
นี่นะคะ ป้าออนก็อยากให้คุณ FC ได้เห็นนะคะ ครอบครัวลุงเพชร แล้วก็ครอบครัวป้าออนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มาค้าขายเอ็ด
เราก็อยู่ส่วนของเราอย่างนี้นะคะ
เจริญ
ค่ะ นี่นะคะ
เด้อ
ขอพรจากพ่อจากแม่เนาะค่ะเนาะ กลับกทมไปทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพตัวเองด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ
พระเทศ
ป้าออนก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะคะ
เป็นเพียงฟ้าเพียงหมอก ลูกเต้าก็ดี
ยาบ่ยา
นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ไปแล้วไปส่งลุงเพชรขึ้นรถอีกนะคะ มาค่ะ ตามป้าออนมาเลย นี่นะคะ
อีนกเลยจ้ะ
ค่ะลูกก็อยู่เนื้อ
เออมันมา
ปะโป๊ะมันทางหน้าต่าง
ไอ้ เอาไอ้นั่นเอามือพัน ป้าไฟเด้อ เงียนปกติ ตัวซื้อมามันเสียมันบ่ได้เอาแค่ช่องตาเสีย เข้าใจบ่เพื่อนนี่ เอาไปส่องตาไปเลย ส่องตา
มันมีสามขามันก็บอกหาเอา
โอ้ยเว้าไปเนาะ
เขาเข้ากับสามขาสามตา พอมันออกมามันสามตาแล้วมันหักออก
บอก
เออ ก็หักออกบ่เลยเนาะ หักตานึงออกเลยหักไปสองตาเลยได้บ่ดิ ถ้าเราไปเอา
เอารถมาเอาให้เราอย่างนี้
แต่ว่ามันมีสามตา
เออ
เป็นสามตาของเฮาเฮียนเฮาบ่มีสามตาเลยนะ
มันสิเสียบยาก
นี่นะคะ
หักเอาเลย
น้องกับพี่กำลังคุยกัน
ก็หักบ่
เรื่องอะไรก็ให้คุณ FC ได้ฟังค่ะ
นี่เราเลย
นี่นะคะ
พอสาวเราไปสแกน
อีนก
ไปนอนนะแม่
นก
ไปนอนเป็นหมู่แม่
โอ้ย ออกมาแม่พ่อมาเมียเลย โอ้เร็วแล้วเร็วออกมาคอยพ่อเลยแม่มาฟังพ่อของเรา
เจอไวไฟเจอไวไฟทำ
ไปนอนเป็นหมู่แม่เลย
ฟังเอาค่ะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ครอบครัวป้าออนก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
โดดไปท่าไปแอบไปนอน
ก็จะกลับแล้วจะกลับแล้วนะคะ ยังไงก็ ป้าออนก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก กดติดตาม ลุงเพชรแฟมิลี่ด้วยนะคะ หรือช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เฝ้าติดตาม ชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพล แล้วก็ กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะป้าออนก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
500แล้วโจ๊ก